ได้บัตรเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่สิบสี่เด็กหนึ่งนะครับ โซนอาหารญี่ปุ่น อาหารอะไรเอ่ยตรงนี้
ผัดไทยค่ะ
อ๋อผัดไทย
ผัดไทยกับสปาเกตตี้นะคะ มีให้เลือกสามซอสค่ะ
อ๋อ
ซอสเนื้อซอสคาโบแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ
ครับ
ต่อไปจะเป็นมุมก๋วยเตี๋ยวนะคะ
หอยชิลี กุ้งแม่น้ำ ตรงนี้มุมสเต็ก ผลไม้กับขนมหวาน ข้าวเหนียวมะม่วง ไหนอะมะม่วง เตรียมยาแก้แพ้มาไหม
เตรียมมาแล้ว
สเต็กปลาราดซอสไวน์ขาว เตะตากับน้ำมะม่วง ไม่หวานมากครับ รสชาติละมุนละมุนดี นวลนวลรสชาตินวลนวลเซอร์ไพรส์โอ้โห ซึ้งเลย ไม่เคยมี moment แบบนี้ นี่คือชั้น แปดสิบสี่ ยังคงอยู่ในชั้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด
ถ้ามาตรงนี้ก่อนเราก็จะรู้ว่า ทางเหนือของตึกเป็นอะไรบ้าง ทางตะวันตกเป็นอะไรบ้าง เราไปดูข้างบนก่อน
อืม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทานอาหารที่ชั้น แปดสิบสอง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวกัน ที่ชั้น แปดสิบสี่ นะครับ ขึ้นไปอีกสองชั้นนะครับ นี่ เดินขึ้นมา แล้วก็เลี้ยวซ้าย มีกล้องให้ดู โอ้ ข้างบนนี้เป็นกระจกหมดเลย เหมือนกับชั้นกินข้าวเมื่อกี้ เป็นกระจก นี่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 ทางขึ้นอยู่นี่ ขึ้นอีกหนึ่งชั้นก็ถึงแล้วนะเขาให้แสงสวยด้วยนะโอ้ สไปเดอร์แมน โอ้ ลมแรงมาก ลมแรงมาก นี่คือชั้น แปดสิบสี่
จะถอยหลังไหมล่ะ
นี่มันถอยหลังหรือเดินหน้าวะเนี่ย
มันเดินไปนี่ไง
อ๋อ มันไปข้างหน้าทางนี้ หัวละสามร้อย
ไม่ถ้าถ้าไม่กินอาหารนะขึ้นมาเนี่ย
ไม่ดีอาหารนะ ขึ้นมาดูอย่างเดียวสามร้อยได้เครื่องดื่มหนึ่งดิ้ง
แต่นี้เรากินอาหารเนี่ยห้าร้อยยี่สิบถือว่าคุ้มได้กินอาหารแล้วก็
ทำพวกนี้นะมันไม่ใช่ว่ามันอยู่ในห้องดูเนาะ
เดี๋ยวมันจะมีอีกชั้นหนึ่งที่เราไปดูได้เป็นห้องกระจกชั้นเจ็ดสิบเจ็ด
ลมดีลมดี เมื่อกี้อยู่ข้างล่างตอนที่มาสิบโมงสิบเอ็ดโมงโอ้โห แดดร้อน แต่ขึ้นมานึกว่าจะร้อนหรือไม่นะ
ก็จะมีเนี่ย อันนี้พระอาทิตย์ส่อง
สัมภาษณ์ครอบครัวนี้หน่อยครับ ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ย้อนแสงเนอะย้อนแสงอะมันมืด
ตื่นเต้นมากเลย
เออ
ในชีวิตครั้งหนึ่งหนึ่ง
เออ ได้แต่ได้แต่ขับรถผ่านนะ ตึกนี้นะ
ครั้งเดียวในชีวิตเรานะลูกเนาะ
ลำโพงเขามีเสียงนกด้วยนะ
อ๋อให้มันเหมือนธรรมชาติอะ จิกรอยู่นู่นเหรอเที่ยวหัวแหลมๆตรงนู้นอ่ะ
ชอบไหมครับ หัวบาน หัวบาน ตัวแปะชอบไหมครับ ดูวิวดูวิวโอ้ยลมดีเนาะ
เจ็บด้วยเสียวด้วยสวย
ตรงนี้มาอีกคู่หนึ่งนะครับ กำลังเซลฟี่อยู่ มืด อ้าวนี่กลับมาทางเข้าแล้วนี่ไงฮะ วนกลับมาทางเข้าแล้ว อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ สัมภาษณ์คุณตาคุณยายหน่อยครับ
สนุกครับ
Amazing ไหม Amazing ออกมานี่ลมพัดมีเสียงนก เออ
คิดว่านกมาจากไหน
เออ แล้วนึกว่าจะร้อนก็ไม่ร้อนนะ ลมเย็นสบาย แต่ว่ามันต้องแล้วแต่ทิศนะ แต่ด้านนี้ไม่มีลมละ
ด้านนี้ไม่มีลม
ด้านนี้เป็นตากล้องกิตติมศักดิ์ของกลุ่มเรานะครับ เข้ากล้องกับป๊าป๊าหน่อย ยี่ชูนิ้วชูนิ้ว ไหนนันทยาอยู่ไหน
เห็นยังอ่ะ
เห็นแล้ว เย่
ปลิวจะปลิว
อ่าเดี๋ยวเราจะไปชั้นเจ็ดสิบเจ็ดกันต่อนะครับลิฟต์หรือเดิน <laughs> อะไรนะ ป้ายแรลลี่นี่สำหรับคืนนี้นะครับ 31 ธันวา เขาจะมีเขาดาวกันที่นี่ น้องไม่ได้ขอ แต่ผมทำให้ ดอกไม้วาย เดี๋ยวก่อน เสียตังค์ไม่ใช่เหรอ ฮะอ๋อใช้หยอดเอาเหรอ ตายแล้วเราก็เฉยเฉย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฉยเฉยไม่ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เป็นไง อ่าอ่าอ่าอันไหนไหน
มืดเลย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยหมดเกลี้ยง
อ้าวหมดแล้ว ไหนได้อะไรออกัส
นี่นี่อ่ะโชว์
อ๋อโอ้โหเป็นกำไร
น่ารักสวยเลย
ไป ลงมาถึงชั้นเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ลงลิฟต์ลงลิฟต์ มีอะไรเล่าให้ฟังบ้างนะ
นะ
มีอะไรเล่าให้ฟังบ้าง
ก็มีสมเด็จพระอาจารย์โตอ่ะองค์จำลอง
ตรงไหน
อยู่ด้านนู้น
อ๋อ
แล้วก็มีมีวิดีทัศน์ที่เป็น เป็นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ไง นี่มา
ยังคงอยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด
อ้าวเฮ้ย หายไปเลย
เยอะเยอะเลย
เยอะแค่ไหน เกิดอยากจะกินช็อกโกแลตขึ้นมา ตรงนี้ก็มีที่หยอดเหรียญอีกนะเฮ้ยตอนเด็กๆทัดชอบเนี่ยเหรียญที่ระลึกเนี่ย รถสำล้อนี่ต่างชาติชอบนะ นี่มีซานตาคลอสด้วยนี่โอ้โห นี่เรามาขวางตากล้องอยู่นะครับ มีตากล้องอยู่ข้างหลัง หันไปดูก่อน ดูตากล้องก่อน นี่ เข้าไปดูตากล้องนะนี่นี่ เข้าไปดูนะ ไม่มีอะไร
ดูเหมือนจะเป็นของจริง
แข็งแรง ใหญ่มาก
สามร้อยหกต้น
แม่บางคนเราเขย่าไปเขย่ามาแจ้ง
แล้วไหนยาย
ถ้ามาตรงนี้ก่อนเราก็จะรู้ว่าทางเหนือไม่ใช่ทางเหนือ ของตึกเป็นอะไรบ้าง ทางตะวันตกเป็นอะไรบ้าง เราไปดูข้างบนก่อน
อืม เอาพอดีเลย แม่กับลูก
ไม่
งั้นถ่ายแม่กับป๊า
ไม่เอา ยังอยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ครับ และแล้วเราก็วนจนครบเป็นวงกลมสำหรับชั้น เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ นี่คือทางที่เราออกมาเมื่อสักครู่
เอามา
มีแต่มีแต่ที่กั้นที่กั้นนะเนอะ
สวยไหมอ่ะ เอากัสเห็นไหมลูก
เวลาดูในจอมันก็ภาพนิ่งๆอะเนอะ
มันต้องมีชั้นขั้นลูก
Baiyok Dao Hotel, located in the new city center of Chiang Mai,
ว่า
right in the hippest leisure.
โอ้เย็นละ
กลับไป
ออกไป เออใช่ ยังยังไม่กลับ เดี๋ยวต้องกลับไปที่ลานจอดรถชั้นหก ตรงนี้คือชั้นกราว อ้าวลงชั้น G เสร็จก็กลับ
คือมันเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราก็ต้องขึ้นไปก่อนไงขึ้นก่อนแล้วก็อีกอีกทีหนึ่ง
จบ
อ๋อ มันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนลิฟต์
ขึ้นแล้ว เปลี่ยนลิฟต์ อ่า
อ๋อรีบไปอยู่คนละฝั่งกันเนี่ย
โค้กอ่ะป้ายโค้กอ่ะนั่นน่ะ
มาคนเดียวรับรองหลงเนี่ย
อ่ะ ไปเปลี่ยนลิฟต์เปลี่ยนลิฟต์
แปดค่ะ
ไปเปลี่ยนลิฟต์ นี่ car park